คำว่าสังฆทานอย่างที่โป้งบอก แปลว่าการให้กับคนหมู่มาก
อือฮึ
อืม
โดยไม่ได้ระบุว่าจะให้ใคร
ค่ะ
อืม
ทำกับคนกับไม่คนได้หมด
อืมค่ะ
อ่า สังฆทานการทำบุญมันก็จะมีเลเวลของมัน ไม่ได้บอกว่าไหนดีกว่ากันนะฮะ
ค่ะ อือฮึ
แต่หนึ่งอย่างที่โป้งบอกก็คือว่าต้นกำเนิดมันก่อนทำ
ค่ะ
ระหว่างทำและหลังทำคุณต้องสบายใจสบายใจและสบายใจ
อือฮึ ค่ะ
อืม
มันก็ครบองค์ประกอบ
อือฮึ
แต่ถ้าเกิดไม่สบายใจเช่น ให้ดีปะวะ
อืมอืม
เอ้ยเยอะไปปะวะ
ค่ะ
เฮ้ยพระจริงปะวะ
อืม
นะไม่สบายใจไม่สบายใจไม่ไม่สบายใจเลยอ่ะ
ไม่สบายใจทุกจุด ทุกจุด
แล้วจะเอาบุญจากไหนอ่ะ
ค่ะ
ก็ไม่รู้ละเพราะนั้นสร้างความสบายใจก่อน
อืม
หน้าที่ของเราคือให้
ค่ะ
แล้วจบ
โอเค
เขาจะรับแล้วเขาไปทำอะไรเรื่องของเขา อันนี้คือบุญ แต่สิ่งที่พูดถึงเนี่ยที่พูดถึงไกลไปกว่านั้นก็คือว่าคนที่รับคือใครเขาเรียกว่าอานิสงส์ของบุญ
เหมือนอ่าค่ะ อือฮึ ค่ะ
อานิสงส์คือผู้รับคือใคร
อ่าฮะ
ครับ
เพราะคำถามก็คือเขาบอกว่าให้กับหมาแมว
อืม
อืม
อ่าอานิสงส์ต่างกัน
ค่ะ
คือผลที่จะเอาไปต่อยอดอะต่างกัน
อือฮึ
อืม
เราไปให้หมาสมมติเอาข้าวให้หมาหมาอาจจะกินมื้อเดียวอิ่มแล้วจบถูกไหมฮะ
ครับ
ค่ะ
ถามว่าดีไหมดี ดีกว่าไม่ทำอะไรเลยแต่บางทีการที่เราเอาข้าวไปให้ใครสักคนหนึ่งแล้วเขารู้สึกโอ้ยเขาซาบซึ้งใจเขาอาจจะไปทำอะไรดีๆต่อได้กว่านั้นอีก
ดี ค่ะ อือฮึ อืม
อืม
เพราะฉะนั้นการที่ทำบุญกับสัตว์
ค่ะ
ครับ
อานิสงส์ไม่เท่ากับคน
อือฮึ
ถูกไหมฮะเพราะคนสามารถต่อยอดได้
ค่ะ
ทำกับคนไม่เท่ากับอริยบุคคล คือบุคคลที่ประเสริฐแล้ว
ค่ะ อือฮึ
ทำกับอริยบุคคลก็มีเลเวลของเขาอีกใช่ไหมฮะแต่สูงกว่านั้นอีกก็บอกว่าทำบุญกับพระพุทธเจ้า
ค่ะ อือฮึ
โอ้โหเอามันก็ดูดูดีอะแต่เราบอกอ้าวพระพุทธเจ้าไม่อยู่แล้วทำกับใครวะพระพุทธเจ้าบอกว่าสูงกว่าท่านอีก
ค่ะ อา ค่ะ
เฮ้ยมีสูงกว่าท่านด้วย
คืออะไร
คือสังฆทาน คือการทำบุญกับคนหมู่มาก
ค่ะ
อืม
เมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำบุญหนึ่งครั้งแล้วมีผลกระจายออกไปเป็นดาวไลน์
อือฮึ ค่ะ
<laughs> มันจะเกิดบุญมโหฬารมหาศาล เพราะมันเกิดประโยชน์เยอะ
ครับ
ก็คือไม่จำเป็นจะต้องทำกับพระสงฆ์
ใช่ครับ
โอเค
อ่าแต่สมมุติอ่ะง่ายๆถ้าเราเปรียบเปรียบง่ายอย่างทำบุญกับหลวงพ่อลงกฎอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ค่ะ
วัดพระบาทน้ำพุเงี้ยเราก็รู้ว่าการทำบุญกับคนคนนี้
อืม อืม
อืม
หลวงพ่อลงกฎเนี่ยท่านไปต่อได้เพียบเลย
อาค่ะ
ช่วยทั้งหมาแมวทั้งคนเจ็บไข้ได้ป่วย
ค่ะ
คนติดเชื้อเอดส์เด็กกำพร้าผู้สูงอายุโอ้โหเพียบเลย
ค่ะ
ก็เป็นสังฆทาน